วันนอเผยวิป3ฝ่ายไร้ข้อสรุปปมญัตติพิธาซ้ำโยนสภาอภิปรายค่ะนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมวิป3ฝ่ายค่ะว่าได้หารือถึงการประชุมร่วมกันของรัฐสภาในการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ 19 กรกฎาคมจะเริ่มขึ้นในเวลา 9:30 น.ค่ะเพื่อให้กระบวนการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โดยเร็วเพราะประเทศชาติรอนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในบ้านเมืองทั้งนี้ที่ประชุมวิป3ฝ่ายได้หารือเรื่องกระบวนการว่าจะเป็นญัตติของการประชุมรัฐสภาในข้อที่ 41 หรือไม่โดยข้อบังคับดังกล่าวกำหนดว่าญัตติที่ตกไปแล้วไม่สามารถนำมาเสนอใหม่ได้ภายในสมัยประชุมเดียวกันยกเว้นสถานการณ์เปลี่ยนแปลงประธานรัฐสภาสามารถนำกลับมาพิจารณาใหม่ได้แต่ก็มีอีกความเห็นหนึ่งนะคะมองว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติทั่วไปค่ะเพราะข้อบังคับของการเลือกนายกรัฐมนตรีแยกออกมาในหมวด 9 ตั้งแต่มาตรา 136 ถึงมาตรา 139 ก็ไม่ได้มีบังคับไว้อีกทั้งในรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ก็ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนว่าไม่ให้เสนอชื่อซ้ำจึงไม่ควรใช้ข้อบังคับข้อที่ 41 ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ญัตติทั่วไปแต่เรื่องดังกล่าวก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนต้องฟังเสียงสมาชิกรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ก่อนส่วนวันพรุ่งนี้จะต้องลงมติเรื่องกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีรอบ2จะสามารถเสนอรายชื่อนายพิธาว่าเป็นญัตติหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าประธานจะชี้ขาดได้ก็ต่อเมื่อได้ฟังการอภิปรายเรียบร้อยแล้วคงไม่ใช้เวลายืดเยื้อในการอภิปรายค่ะซึ่งวางกรอบเวลาเอาไว้คร่าวๆไม่เกิน2ชั่วโมงทั้งนี้หากสมาชิกส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นญัตติจะสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นต่อได้เลยหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าข้อบังคับไม่ได้ห้ามเอาไว้ส่วนการบรรจุวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 จะดำเนินการหลังลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเลยหรือไม่นั้นนายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบความถูกต้องของเจ้าหน้าที่สภายังไม่ได้บรรจุอยู่ในระเบียบวาระคงต้องรอให้วาระการเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นก่อนค่ะอุ๊งอิ๊งมาเองเพื่อไทยดันเศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรีหากพิธาวืดเก้าอี้อีกในวันพรุ่งนี้มองเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดมั่นใจไม่มีงูเห่าค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลประกาศชัดเจนว่าหากไม่สามารถผ่านการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่2ก็จะเป็นคิวของพรรคเพื่อไทยว่าคิดว่านายพิธาอาจจะพูดไปตามระบบค่ะแต่พรุ่งนี้ต้องโหวตให้เต็มที่ก่อนเพราะว่าอย่างไรเพื่อไทยก็สนับสนุนนายพิธาอยู่แล้วและเมื่อถามว่าหากการเสนอชื่อนายพิธาเป็นการโหวตญัตติซ้ำพรรคเพื่อไทยก็อาจจะถูกเสนอขึ้นมาในวันพรุ่งนี้นางสาวแพทองธารบอกว่าที่เตรียมกันไว้ก็คือการเตรียมโหวตให้กับนายพิธา ถ้าพรุ่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะกรรมการบริหารพรรคจะต้องคุยกันก่อนและหากไม่สามารถเสนอได้ในวันพรุ่งนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้ง3คนได้พูดคุยกันหรือไม่ว่าจะเสนอใครนางสาวแพทองธารระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแต่เราทำไปทีละขั้นตอนส่วนกรณีที่กลุ่มสสภาคอีสานอยากให้นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาที่พรรคมีแนวทางนำเสนอนางสาวแพทองธารตอบว่าไม่ทราบว่าข่าวนี้มาจากไหนค่ะแต่ต้องเป็นสิ่งที่ต้องตกลงกันในพรรคตอนนี้ประเทศชาติไม่ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดกับประเทศชาติณตอนนี้ก็คือนายเศรษฐาที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจถ้าเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็ทำงานร่วมกันในการที่จะช่วยประเทศชาติถ้าเป็นหัวหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลถ้าต้องเลือกจากเราเรามองว่าเป็นนายเศรษฐาค่ะสำหรับเรื่องงูเห่า 20-30 คนในพรรคเพื่อไทยนั้นนางสาวแพทองธารมองว่าเป็นเรื่องที่มีการเข้าใจผิดกันแต่ว่าก็จะต้องมีการพูดคุยกันด้วยและส่วนตัวยังมั่นใจในสสของพรรคเพื่อไทยค่ะและเมื่อถามถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับมาประเทศไทยภายในช่วงเดือน2เดือนนี้นางสาวแพทองธารตอบว่ามีการเลื่อนวันกลับนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากจากเดิมค่ะเพราะการเมืองยังไม่นิ่งการเลือกนายกรัฐมนตรียังไม่เรียบร้อยหากเหตุการณ์ราบรื่นก็ไว้ว่ากันค่ะส่วนเอกสารหลุดของหน่วยงานราชการที่เตรียมรับนายทักษิณหากกลับมาประเทศไทยนางสาวแพทองธารบอกว่าไม่ใช่การเตรียมการของคุณพ่อค่ะแต่เมื่อมีข่าวออกมาในทางสาธารณะทางการก็อาจจะเตรียมไว้คาดว่าเป็นการเตรียมเอาไว้ว่าหากกลับมาจริงจะต้องมีการดำเนินการอะไรบ้างพร้อมย้ำว่าหากการเมืองนิ่งเมื่อไหร่ก็กลับค่ะพลเอกประยุทธ์เดินหนีสื่อหลังประชุมครม.เผยไร้คุยพลเอกประวิตรหลังเพื่อไทยจ่อดันเศรษฐาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นโดยได้เดินออกจากตึกบัญชาการหนึ่งมายังตึกไทยคู่ฟ้าทันทีค่ะโดยผู้สื่อข่าวพยายามวิ่งตามนะคะเพื่อที่จะสอบถามว่าได้มีการพูดคุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่หลังจากที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอชื่อของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยโดยมีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลซึ่งอาจทำให้สมาชิกวุฒิสภาไม่เอานั้นพลเอกประยุทธ์ปฏิเสธตอบในช่วงแรกก่อนที่จะย้ำว่าไม่ได้คุยส่วนหากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะทำให้การเมืองเดินไปได้ง่ายหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวค่ะว่าไม่ทราบสิจ๊ะก็ไม่เกี่ยวข้องและนายกรัฐมนตรีไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาอยู่แล้วทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จะช่วยคุยกับสมาชิกวุฒิสภาหรือสวหรือไม่เนื่องจากว่าเป็นคนแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์บอกว่าเขามีวุฒิภาวะเขามั้งไม่ต้องไปสั่งเขาหรอกก่อนที่จะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีค่ะขณะที่พลเอกประวิตรเองก็ปฏิเสธการตอบคำถามถึงกรณีที่มีกระแสข่าวส่งชื่อพลเอกประวิตรชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีฝ่าทางตันการเมืองค่ะโดยได้เพียงแต่ยิ้มรับเท่านั้น ส่วนหากพรรคเพื่อไทยมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั้นพรรคพลังประชารัฐจะโหวตให้หรือไม่พลเอกประวิตรก็ยังคงปฏิเสธการตอบคำถามค่ะได้เพียงแต่ยิ้มก่อนที่จะเดินขึ้นรถและเดินทางกลับในทันทีทั้งนี้นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิตรรีบเดินขึ้นรถอย่างรวดเร็วค่ะครม.ไฟเขียวรูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เพิ่มทางเลือกประชาชนซื้อสลากถูกกฎหมายถูกรางวัลการันตีรับเงินแน่นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะว่าตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ 14 มีนาคม 2566 เห็นชอบหลักการการออกผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งรัฐบาลได้แก่ 1 สลาก L6 ลอตเตอรี่ 6 เลข 6 หลักมีทั้งแบบใบและแบบดิจิทัลและ 2 สลาก N3 Number 3 เลข 3 หลักจำหน่ายเฉพาะแบบดิจิทัลผู้ซื้อกำหนดตัวเลขเองได้เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายสลากรูปแบบดิจิทัลและทางเลือกในการซื้อสลากแบบถูกกฎหมายมากขึ้นค่ะทั้งนี้สำนักงานสลากนะคะได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและศึกษาผลกระทบทางสังคมเรียบร้อยแล้วค่ะโดยมีกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มผู้ขายสลากและกลุ่มผู้ขายสลากที่เป็นผู้ด้อยโอกาสและคนพิการเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวน 14,398 คนซึ่งส่วนใหญ่เห็นด้วยวันนี้ครม.จึงมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงและร่างประกาศเกี่ยวกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ L6 และ N3 รวมทั้งสิ้น 3 ฉบับค่ะอย่างไรก็ตามนางสาวรัชดากล่าวด้วยนะคะว่าการออกผลิตภัณฑ์สลากกินแบ่งรัฐบาล N3 จะช่วยแก้ไขปัญหาการขายสลากเกินราคาเนื่องจากมีการจำหน่ายเฉพาะรูปแบบดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและเพิ่มทางเลือกให้ประชาชนซื้อสลากแบบถูกกฎหมายมากขึ้นเพราะผู้ซื้อสามารถเลือกตัวเลขได้ตามความต้องการมีรางวัลพิเศษและได้รับเงินรางวัลแน่นอนส่วนการออกสลาก L6 ควบคู่กับการออกสลาก N3 นั้นจะช่วยลดค่าใช้จ่ายบางรายการได้เช่นค่าใช้จ่ายในการจัดส่งสลากและต้นทุนการพิมพ์เนื่องจากสลาก L6 แบบดิจิทัลจะไม่มีการพิมพ์สลากและไม่มีการสแกนภาพสลากซึ่งจะแตกต่างจากที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันค่ะกบน.มีมติตรึงดีเซลไม่เกิน 32 บาทต่อลิตรมีผล 21 กรกฎาคมช่วยประชาชนเล็งชงรัฐบาลใหม่ต่อลดภาษีนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือสกนช.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.เห็นชอบให้ใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงในการรักษาเสถียรภาพราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลให้อยู่ที่ 32 บาทต่อลิตรโดยให้มีผลในวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 หลังจากมาตรการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลง 5 บาทจะสิ้นสุดลงในวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ค่ะซึ่งการรักษาเสถียรภาพราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในครั้งนี้นะคะเป็นการช่วยเหลือประชาชนไม่ให้เกิดผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายในยามที่เศรษฐกิจประเทศกำลังฟื้นตัวและจะมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกแตะ110 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลจากปัจจุบันเฉลี่ยประมาณ99 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะอาจมีการพิจารณามาตรการดังกล่าวใหม่และเมื่อมีรัฐบาลใหม่แล้วอาจมีการเสนอให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงเนื่องจากมองว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันยังอยู่ในภาวะวิกฤตหลังจากราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลยังเกิน30 บาทต่อลิตรและฐานะกองทุนน้ำมันยังมีสถานะติดลบค่ะโดยฐานะเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ติดลบ 49,829 ล้านบาทแบ่งเป็นติดลบจากบัญชีน้ำมัน 4,316 ล้านบาทบัญชีก๊าซ LPG 45,513 ล้านบาทค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News.